เพชรได้ขนมอะไร
ลงได้
เออ
โอ้
นม ได้นมไข่
จ่ายตังค์จ่ายตังค์แม่ค้าแล้วเนาะ
ไข่ ไข่นมไข่อร่อย
ไม่รู้
เออ
มาก จ่ายแล้วครับ
อร่อยมาก
อ่า เออ
จ่ายแล้วครับเองจ่ายแล้วไม่ไม่รู้เดี๋ยวแม่ค้าก็เรียกเอาอีกหรอก
เออ
เออไม่เป็นไรหรอก
เออ
มันเป็นไรได้ไงเซ็ตได้วะเซ็ตได้วะเป็นบ่
เออไม่เป็นไร ฮัลโหลครับ วาด วาดวาดวาด
ตัวดามตัวได้นี่
เอา จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเนาะ
บ้าน
อ่าเดี๋ยวดูรถก่อน <laughs> ครับนี่อ่าจับมือกัน อ่า เอารถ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 ไอ้เลื่อนเมืองไทยคลิปอ้อยรถ เออไปวิ่งวิ่งวิ่งเออ เออเอาไปให้แม่กินด้วยไป เออ เออไป นู่นเอาไปให้แม่กินด้วยไป
ที่นู้นเหรอ
เออเชิญครับ
อ่า
เออไม่จับถ่ายรูปอ้อย เออเมื่อกี้เด้อเดินเดินเดินแบบกระเทยหน่อยอ่ะเดินยังไง
ไม่
เออ <laughs> นู่นเอาขนมไปให้แม่กินนั่นเออแบ่งกันคนละครึ่ง เออจะกินคนเดียวเอาไปแบ่งแม่ไป
กินได้
เอาไปให้แม่ดิว่าได้ขนมอะไร
นมกระเกือด
อีนมกระดาษเกลือดแจกความเลย <laughs> โอ้เอาไปให้แม่เขา เอาดิเออ
ขอบคุณมากมาก
เออ เอาเอายายแกกี่ฮุบไต้เหมือกี่เคียนฮุบไหมกี่โจกี่โจเลือเตอร์แกกินได้ไหม
สิ่งเมื่อก็เรา ฮะ
อ่าเดี๋ยวให้แม่แกะให้กินหน่อยสักอันหนึ่ง เออ ขนมอย่างนี้กินได้เนาะไม่มีฟัน
กินได้
ได้ไหนดูฟันหน่อย เออ
ไม่มี
เออฟันไม่มีเนาะต้องกินขนมปังเนาะ
ได้
อืมได้ไหม
กินได้
เอ้โนโนเฮ้ยโนจับหุบนม้
ได
เอ้ย
เออ กระเทยได้นี่นะ
ต่อไปช่วยเอง
โอ้วันนี้กินกินข้าวกับอะไรทำไมได้แปลงร่างเป็นกระเทยนี่ โอ้โหนี่ขนมขนมครับ เฮ้ย อร่อยแน่นอนอ๋อให้ยายแกะให้ไป
กินหน่อย
มาวิ่งโง่นี่
เออ เออแม่ว่าโง่ <laughs> เออไม่ใช่โง่นะ
ไม่ใช่โง่นะ ไม่ใช
เอ่ อนู่นนะกี่เฮ้ยโอนถ่ายคลิปโอ้ยนะ โอ้ดันถ่ายคลิปไอ้วังเออ
ฮ่าฮ่า เอ๊ะละเมียน่าก็ละเมีย
<laughs> เอาคำใหญ่ๆหน่อย เอากินคำใหญ่ๆ
กินได้อร่อย
เอาละ อืมเอ้ยอร่อยไหม
อร่อย
นี่อร่อยเอกี่ฮุบเอฮุบเบอร์บานกี่กล้าลองไงเนี่ย
เองกี่หบจะได้บ่ราเด้งกี่
<laughs> โอ้ยเอบองฮุบไปเลยกล้าอะไรไงเนี่ย
กี่บ้านหบใหญ่เพื่อเด้ง
เออยายเพื่อ
นี่ดิ
กี่บ้านหบใหญ่เพื่อตะก่ล่า
นี เป็นกระเทยครับวันนี้
ยัง
<laughs> ไม่ <laughs> จริงโว้ ตายแล้วอย่างงี้แปลงร่างเป็นกระเทยแปลงร่างเป็นกระเทยนี่
ไม่ได้หรอก
อร่อยไหมเดี๋ยวซื้อให้กินอีก เดี๋ยวตอนเที่ยง
อร่อย
ตอนเที่ยงไปกินลูกชิ้นเนาะ
ได้
เอาสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง
โอ้สีเหลืองสีเหลืองไม่ ลูกชิ้นไม่สีเขียวอีกแล้วนะ
ได้
กีตาร์ลูกชิ้นสีเขียวกีตาร์ <laughs> ลูกชิ้นที่ไหนสีเขียวบางเวท
สีเขียวจากสีเขียวจากอาเวทเบง
เออเออไอ้ให้ฝากอะไรถึงนายกหน่อยครับ
นี่สีอยู่นี่
เอาประกาศประกาศหน่อยนายกประกาศหน่อยสวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องลูกหลาน
เออ สบายดีไหม
ครับสวัสดีครับ
เออเอาประกาศเลยเอา
เฮ้ย
เอาเอานายกเวทเอา
ได้
อ่าประกาศเลยพี่ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม
พี่น้อง
ดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน
เออ
ทุกคน
เออเออ <laughs> รักหน้าจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ได้แล้วจะจุบ
เออ